สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครที่ชอบเลี้ยงต้นแก้วสารพัดนึก ทั้งตัวผู้และตัวเมีย ที่กำลังเกิดปัญหาแบบนี้ค่ะ ปลายใบมีอาการใบช้ำค่ะ ใบเล็กใบไม่โต ลำต้นแคะแกน ไม่มีความเจริญเติบโตขึ้นมาเลยค่ะ ปลูกมาหลายเดือนแล้ว อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นค่ะ มาค่ะ วันนี้เราจะพามาแก้ปัญหาต้นแก้วสารพัดนึกที่ไม่เจริญเติบโตค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าปลายใบก็จะมีอาการช้ำ แล้วก็จะลุกลามเข้ามาเรื่อยๆ แบบนี้ก็เรียกว่าอาการของใบเป็นเชื้อราค่ะ วันนี้เราก็จะต้องมาแก้ปัญหาโดยด่วนเลยค่ะ ก่อนที่เราจะแก้ปัญหา เราก็จะให้ดูรอบๆกระถางปลูกค่ะ กระถางปลูกค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าต้นไม้ค่ะ และไม่สัมพันธ์กับขนาดของต้นไม้เลยค่ะ จึงทำให้กระถางปลูกมีความชื้นสูงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมารื้อกระถางออกค่ะ ดินปลูกค่อนข้างที่จะมีความหนักมากๆเลยค่ะ ดังนั้นเราก็จะค่อยๆขุดต้นเขาขึ้นมาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ารากเขามีนิดเดียวเองค่ะ เราก็จะสังเกตดินปลูกค่ะ ดินปลูกก็จะผสมใบมะขาม แล้วก็ดินหมักต่างๆเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีกิ่งไม้ด้วยค่ะ กิ่งไม้แห้งๆค่ะ บางส่วนก็เกิดเชื้อราค่ะ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ต้นแก้วสารพัดนึกไม่โตนี่เองค่ะ แล้วก็ยังทำให้ใบของเขาเกิดอาการเป็นเชื้อราด้วยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรารื้อต้นเขาออกมาจากกระถาง เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนกระถางปลูกเขาค่ะ จากตะกร้าใหญ่ๆ เราก็จะมาปลูกในกระถางเพียงแค่เจ็ดนิ้วค่ะ วัสดุดินปลูกที่เราจะนำมาผสมในวันนี้ก็จะมีดินร่วนจากในสวนค่ะ แล้วก็กาบมะพร้าวสับค่ะ รองก้นกระถางด้วยมูลสัตว์รักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็จะมีดินหมักสักเล็กน้อยค่ะ ส่วนผสมดินปลูกเราก็จะมีดินร่วนหนึ่งส่วนกับมะพร้าวสับประมาณหนึ่งส่วนค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราจะใช้ดินที่อยู่ในสวนค่ะ ดินที่ไม่ผ่านการหมักค่ะ ก็จะเป็นสูตรดินเย็นค่ะ ดินสูตรนี้เราก็ได้ทำการปลูกต้นไม้มาหลายชนิดแล้วค่ะ ทำให้ต้นไม้เป็นดี แล้วก็ไม่เกิดอาการเป็นเชื้อราด้วยค่ะ สำหรับดินปลูกที่นำมาจากสวนค่ะทุกคน การแก้ไขปัญหาก็มีเพียงเท่านี้เองค่ะ สำหรับการปลูกต้นแก้วสารพัดนึกที่ไม่เจริญเติบโตค่ะ เราก็จะทำการตัดส่วนปลายใบที่เกิดอาการใบช้ำแบบนี้ค่ะทุกคน ปลายใบแบบนี้ก็บ่งบอกถึงดินที่มีสารอาหารมากเกินค่ะ มีปุ๋ยมากเกิน แล้วก็มีพวกเศษใบไม้หมักเยอะเกินค่ะ ทำให้ดินปลูกของเขาเป็นกรดค่ะ เมื่อดินเป็นกรด ระบบรากของเขาก็จะไม่ชอนไชไปหาอาหารค่ะ ค่ะ ถ้าใครมีปัญหาแบบนี้ก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ